ต้องยอมให้เขาหน่อยนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้จับมาสักพักก็เมื่อก่อนก็เล่นบ่อยครับอาริสนะ เวลาเล่นเมื่อก่อนนี้โรมนี้ต้องจับอาริสนะ ไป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  เดี๋ยวเรากดดันเขาก่อนนะครับ เฮ้ยเล่นดีๆนะ stream อยู่ เดี๋ยวเรากดดันหน่อยครับเขาจะได้เล่นดีๆ เฮ้ยยอน เดี๋ยวผม พูดทั้งทีมเลยยอนยืนดีๆนะยืนดีๆนะยอนยืนดีๆ อุ้ยฝั่งนี้มาแล้วครับ อันนี้ลงไปนะอันนี้ลงไป ผมเปิดทั้งทีมเลยแล้วกันนะ รำคาญหน่อยนะ stream อยู่นะครับ ใจเย็นนะค่อยๆค่อยๆต้อนๆก่อนยอนไม่ไหวก็กลับก่อนได้นะครับ ขอสวยๆนะขอสวยๆนะ รอซานิเฉิดฉายเลยนะครับเกมนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวขอลงทับข้างหน่อยนะยังไม่ได้ออกของลงให้เลย แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยดึงดิดึงดิดึงดิเอ้าหูตายตายอ้าวเปอร์ซาบาทตายแน่ เฮ้ยกินเลยมากินเลยมา เออใจเย็นครับใจเย็น เอาดึงไว้ดิดึงไว้ดึงไว้ดิดึงไว้ดิเฮ้ยดึงไว้ดิเฮ้ยเฮ้ยดึงไว้ดิ โอ้โหสุดท้ายเนี่ย โอ้ย โอ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียว น่าเสียดายครับ ต้องยืนดีๆเหรอยืนดีๆนะ รอของโลแป๊บนึงนะครับ รองเท้าเรายังไม่ได้เหรอมันได้แล้วนี่ เออเนี่ย เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนนะแป๊บนึงครับยังไม่มีอันตีนะครับ ผมกลับก่อนนะ เฮ้ยเล่นดีๆนะ stream อยู่นะเฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงใครนะครับมีใครเปิดลำโพงฟังผมบ้างไหมนะ ไอ้ลิ บอกย้อนบอกยืนดีๆลูก ใจเย็นๆลูก เขาโถมมาเลยใช่ไหมเมื่อกี้นะ โอ้ โอ้สวยครับสวยสวย ไอ้นี่เขาเอาเรื่องขนาดนี้นะ <coughs> คิวเลนเขาอยู่บนนะ ออกฮิวให้เขาหน่อยนะครับ ปาดไปจังหวะแบบนี้ปาดไปเลย โอ้ย เอาไปได้สักคิวเลย แอสซิสก็ไม่ได้ประตูใจเย็นๆนะครับ อ้าวกูใจเล็กกูใจเล็ก กูใจเล็กเอ้ยกูใจเล็ก เอาเปล่าคิวเลนเอาเปล่า ใจเล็กระวังนะครับกลับก่อนได้นะครับกลับก่อนได้นะ กดใช้ไปก่อนเลยนะครับ ผ่านไปครับ <laughs> โอ้ไม่ทันครับ ใจเย็นนะครับ คิวเลนอยู่บนนะคิวเลนอยู่บนนะ เนี่ยเอา มีฮิวให้ครับมีฮิวให้มีฮิวให้สวย เข้าได้นะเข้าได้นะเข้าได้นะ เข้าได้นะเข้าได้เลย สวย ย้อนยิงป้อมครับย้อนยิงป้อมไป ผมกลับก่อนนะย้อนผมกลับก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับแหมวันนี้ผมเปิดทั้งทีมเลยนะแต่กด ตี้2มานะครับมาคุณชายเล็กนะครับ Krixi เจ้าเดิมนะ สลับไหมครับสลับไหม สลับไอ้นี้ลงมาเลยครับโอ้สวยครับสวยสวยสวยโอ้ยหน่อยเดียวฮะ สลับเลยครับสลับเลยไม่รู้ไอรีได้ยินหรือเปล่านะ เฮ้ยใครเข้าไปนะ เฮ้ย ตาย execute เรา is not ready เด้อ จะแดบไปไหน ฮะ จะแดบไปไหน มันแดบไปไม่ได้ฮายาเตะ ย้อนยืนดีๆนะครับเดี๋ยวคิวเลนมานะ ย้อนดี ถอยดีกว่ามั้ง ลากมานะครับเข้ากลางก่อน เอ้ยเข้าเดี๋ยวผมเข้าคาเพนี่ครับ โอ้สวย ตอนนี้มาเอามังกรดีกว่าครับ สวยครับ ไอ้นี่เอาแล้วไอ้นี่เอาเรื่องละ ก็ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ อีก5 วิมีอันตินะครับ ไม่รู้เขาเปิดฟังหรือเปล่านะ บอกไปก่อนนะจ๊ะ นี้สกอร์19 18-9นะครับ เขาน่าจะอยู่ล่างนะ ถอยมาครับเลือดผมไม่พร้อมนะเลือดผมไม่พร้อมนะ <coughs> นะครับ เดี๋ยว ผมกลับไปเติมเลือดนะครับ ป้อมแตก โอ้ยสันนี่ใจเย็นครับ อีก10 วิผมมีอันตีนะอีก10 วินะ เดี๋ยวผมเปิดเช็คนะครับใจเย็นนะ ยอตีล่างไปก่อนครับยอตีล่างไปก่อนสันนี่ไม่น่าไหวครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอซานที่เขาฟาร์มเอาเลือดแป๊บหนึ่งครับ เอา dark ครับเอา dark เอา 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 dark ปล่อยกลางไปตีล่างกันดีกว่า dark อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่างกันนะครับ อีก10 วิมี ulti นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เลยนะจ๊ะ ยอมไม่ได้ฟังนะจริงแล้วน่าจะปล่อยนะ อุ้ยกดไม่ทัน อุ้ยเรากดไอ้นี่ไม่ทันครับ กดฮิวไม่ทันนะ นะครับตีบนตีล่างครับ สวยๆนะ <coughs> เมื่อกี้ถ้ากดฮิวทันนะครับรอดอยู่ ไม่ตายนะครับ นี้เหรอ โอ้ยดูซาต้าโดนคุณชายเล็กไปดอกเดียวนี้ แทบล้มเลยนะแทบล้มเลยนะ เราบินไปช่วยนะครับ หมาอยู่มาให้แล้วจ้า มา โอ้สวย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 ไปเด้ มาเด้ กับแม็กโลมของผมนะครับ เจอคิวเลนนะกิน ขนมกรอบ <coughs> ขอบคุณมากเพื่อนเขาอาจจะรำคาญเลยไม่รู้เขาเปิดลำโพงฟังอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่คุณเล็กเปิดลำโพงแน่นอนนะ คุณชายเล็กนะครับ โอ้ดู MVP นะครับ เมื่อกี้เราเอาตัวไปเข้า <coughs> เปิดคิวเลนไปรอบนึงนะครับ เลยตายนะ <laughs> มาดิไอ้ใจเย็นๆ stream อยู่เฮ้ย ปฏิเสธไปก่อนนะครับ น่ะ เห็นไหมบอกแล้วผมออกของโลมเนี่ยเห็นป่ะ เป็นโลมฟุ้งฟิ้งเนี่ยโลมฟุ้งฟิ้งเนี่ยเห็นป่ะ เกาะสะท้อนนะครับเกาะไฟครับ ฟัดเคปหน่อยนะติดฟัดเคปนิดนึงนะครับ10 วิ 10อะไรล่ะ ผู้ชายเรียกว่า5 5 5 5นะครับ 6 0 12นะครับแต่ตอนแรกโดนกดอยู่พักหนึ่งนะ พักเดียวนะครับ พอไอริเขาเริ่มมาแล้วนี่ก็ยาวแล้วนะครับต้องรอซาดิสสักครู่ครับ ซาดิสเกิดแล้วเอายากครับ คิวเลนตายเหรอ นะครับ ขอบคุณคุณชายเล็กมากครับแหม เล่นด้วยกัน เข้ามือใช่ไหม